สวัสดีครับตอนนี้ก็ผมอาโคยน้อยนะครับจากที่ผมพูดไว้นะครับเพื่อนๆเมื่อสัก2คลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะซื้อรถใหม่เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะหาสภาพรถไล่ เลยนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าผมไม่ได้อยากซื้อรถดีๆมานะแต่ผมอยากสร้าง story ให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ตอนนี้อาจจะมีเสียงเครื่องตัดหญ้าดังนิดนึงก็ไม่เป็นไรตอนนี้นะครับรถที่บ้านเรายังเวฟ125 4วาล์ว MSX เนี่ยเฟิร์นจะ ให้แม่เขากลับแล้วก็อาจจะว่าซื้อ125คันนี้เนี่ยมาขับรถเล่นประจำวันนะครับเพื่อนคือผมบอกเลยคันนี้ผมขับทุกวันนะช่างบอกว่าเมื่อไรจะพังผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันแต่ขับเล่นทุกวันเลยครับเพื่อนแล้วก็ดีม นี้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับคลิปอะไรเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามไปด้วยนะเราลงคลิปลงยูให้ชมแน่นอนส่วนเจ้าโซนอย่างเงี้ยอาจจะจอดยาวๆหรือใครอยากแบ่งเครื่องแยกเครื่องก็ทักมาได้นะครับเพื่อนๆไปวันนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าตรงสู่ลาดลีนะครับไป จัด125กันใหม่กันผมจะหารถที่สภาพที่ร้ายที่สุดแล้วเขาบอกว่าเมืองลาดลีเนี่ยเป็นเมืองรถร้ายเอ้ยไม่ใช่เป็นเมืองรถ
เป็นเมืองโอ่งมังกร
เป็นเมืองโอ่งมังกรนะครับก็คือรถทุกคันเนี่ยจะต้องผ่านการอบโอ่งก่อน
ใช่
เอ้ยไม่ใช่นั่นมันไก่อบโอ่งไปครับเพื่อนวันนี้เราจะวับไปลาดลีเลยครับผมไปดูรถกันไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาดลีแล้วนะครับก็อยู่แถวๆเมืองโอ่งเอ้ยไม่ใช่วัดที่ว่ามีโอ่งอยู่แถวเรียกว่าอนุสาวรีย์อะไรบ้างนะครับ นี่จัดคันนี้มานะครับเพื่อนหมื่นของรถเขานะครับจะอยู่ที่หมื่นต้นๆฮะ
1,500 1,500 คันนี้1,500
1,500นี่มันคนละอย่างกันนะอันนี้คือหมื่นต้นๆนะครับเพื่อนๆแต่ดูจากสภาพแล้วก็เราเตรียมงบปั้นไว้แล้วครับเพื่อนๆสีไหนแนวไหนก็จัดมาได้นะครับนี่ก็คือสภาพโดยรวม ก็รู้สึกว่าต้องไปซื้อเพิ่มหลายอย่างเหมือนกันเพราะเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นรถจอดนะครับก็อาจจะมีสนิมขึ้นซี่แตกสนิมแดกกันเป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ นี่เอกสารครบนะครับเพื่อนคือรถทุกคันของผมเนี่ยที่ตำรวจลงบ้านนะครับผมพูดเลยครับว่าถ้าเกิดว่าผมโดนรถนะผมมีเล่มทุกคันนะครับเพื่อนๆลงไปแล้วนะรอบหนึ่งเฟิร์นบอกว่าลงแล้วแต่ว่าผมไม่ได้อยู่บ้านผมไปซื้อของทำกับข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขามาแล้วกันก็มาไกลพอสมควรครับแต่เดี๋ยว เหนื่อยมากครับเพื่อนๆแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมคลิปนี้นะครับผมก็มีเว็บดีๆมาแนะนำนะครับเพื่อนๆใครว่างอยากหาเงินยามว่างที่คุณว่างคุณก็หาเงินได้หาได้ทุกเวลาต้องที่นี่เลยครับผม @bk8news ผมบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยค่ายสโมสรฟุตบอลดังๆเนี่ยเขาอยู่ที่นี่แล้วนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเชียร์ทีมดังๆทีมไหนที่นี่เขามีครบทุกค่ายทุกสโมสรนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญเนี่ยบริการฝากถอนก็เป็นระบบออโต้ด้วยนะครับคือผมบอกเลยว่าฝากถอนไม่ถึง1นาทีและที่สำคัญเนี่ยเว็บนี้เขาครบจบด้านความมั่นคงด้านการเงินเขาไม่มีการปิดเว็บนี้แน่นอนนะครับเพราะการันตีจากนักฟุตบอลดังๆหลายๆคนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากร่วมอยากเชียร์ทีมฟุตบอลไหนก็ add ไปได้เลยครับผมที่ @bk8news อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ไปดูสภาพรถที่ห้องกันนะครับเราไปดูรายละเอียดอีกทีว่าเราจะต้องปั้นยังไงบ้างแต่หลักๆแล้วเครื่องเนี่ยเงียบนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยไปสตาร์ทฟังเสียงที่ห้องแล้วกันส่วน หลักๆแล้วไม่ยกคันเลยนะใช่ไหม
ใช่ก็ใหม่หมดแหละ
ไม่ยกคันเลยครับเพื่อนๆคือแบบ
รถปั้นรถปั้น
ใช่รถปั้นนะคือบางคนถามว่ามีตังค์ทำไมไม่ซื้อรถใหม่ก็ผมเอาไปทำคลิปให้เพื่อนๆดูอ่ะผมซื้อรถใหม่ไปผมจะทำคลิปยังไงล่ะครับเพื่อนๆนี่แหละเดี๋ยวแบบเนี้ยผมจัดให้เต็มระบบเลยครับเพื่อนๆสักเดือนหนึ่งนะได้ไหมเดือนหนึ่ง
รถปั้นกับรถซื้อ story มันต่างกัน ได้ได้ได้
ลุยคลิปแบบเต็มระบบนะครับเป็นคลิปปั้นสักเดือนหนึ่งไปเดี๋ยวเราวาร์ปไปที่บ้านกันเลยครับเพื่อนๆไป
ใช่ ท่านไหนไหนบอกมาซื้อรถหน่อย
ธรรมดาเลยชีวิตเพื่อนบอกอยากได้ก็ต้องจัดให้นางหน่อย แต่นางบอกอยากได้นะคืออยากได้ตอนแรกนี่ก็คือเอาจากผัวเก่ามาแล้วก็เขาส่งให้ฟรีท่านกระบองเพชรนี่
ต้นกระบองเพชรไง
ผัวเก่าให้มาเราก็ไม่อยากซ้ำเราจัดให้สักต้นนึงแล้วกัน ไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเรียกว่าตอนนี้ก็ไปเยี่ยมโกนิมาถ้าเกิดเพื่อนๆดูใน TikTok นะครับวันนี้ที่เราไปเยี่ยมโกนิมาก็ลงไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูสภาพกันคือบอกเลยว่าสภาพโดยรวมเนี่ยมันร้ายอยู่แล้วครับเพื่อนๆแต่บางคนบอกว่าทำไมซื้อสภาพนี้ต้องปั้นใหม่ทั้งคันหรือเปล่าปกติเราซื้อมาเราก็เบิกใหม่ทั้งคันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
คือเราเบิกใหม่ทั้งคันอยู่แล้วเราก็เลยไม่ได้ซีเรียสพวกคำพูดอะไรต่างๆเลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมองว่าผมโง่แต่คือ ผมจะซื้อรถคันละ25,000มาทำไมในเมื่อชุดสีผมก็มาเปลี่ยนใหม่ขอบล้อผมก็มาเปลี่ยนใหม่ โช้คผมก็เปลี่ยนใหม่ทุกอย่างผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วผมไม่จำเป็นต้อง ซื้อรถที่มันดูดีมีราคานะครับเพื่อนเราก็ต้องหารถแบบนี้แต่อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสภาพที่จะหนักหน่วงพอสมควรรู้สึกจะเป็นรถลุยสวนนะครับเพื่อนๆถ้าถามว่าทำไมเป็นรถลุยสวนหรือว่ารถลุยไร่เนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้นะครับ
ใช่
ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าไว้ใส่ถุงปุ๋ยใช่ไหม
ใช่ใช่คอนโซลกลาง
ไว้แบกถุงปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยขึ้นสนิมนะครับเพื่อนๆท่อก็จะเป็นท่อสนิมแดกท่อนะครับผมแล้วก็จะเป็นท่อแปกสนิมแดกซี่แปกสนิมขึ้นโชคสนิมกินจบครับชีวิตนี้ไม่มีอะไรดีเลยรถคันนี้โอ้ยเหี้ยโครงขาดด้วยลืมดูว่ะ ไม่ใช่
ใช่อ่ะ
โครงขาดด้วยอ่ะ
ปะได้
อ่ะเดี๋ยวค่อยปาดแล้วกันก็ค่อยเก็บกันทีหลัง เราลืมดูเลยเว้ย
เออนี่ก็ลืมดูเลย
จริงๆอ่ะ จริงๆโครงมันขึ้นสนิมนะ
ใช่
หรือว่าเราคืนเขาดีป่ะ หรือว่าไปคืนถ้าไปคืนก็ไกลอยู่นะ
เข้าใจอยู่ก็
แต่เดี๋ยวเราลองรื้อดูอีกทีนะครับเพื่อนๆว่าโครงเนี่ยมันหนักหรือเปล่าถ้าโครงมันหนักก็อาจจะ คืนแล้วมั้งแต่ไม่รู้มันรับคืนหรือเปล่านะ
ใช่
เพราะเราซื้อมาเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพื่อนๆแต่ลืมดูไงก็คือไปดูแล้วก็คือสภาพโดยรวมก็เฉยๆก็เลยซื้อมา เพราะยังไงพวกพักเท้าอะไรอย่างเงี้ยทำสีแข้งสีอะไรใหม่หมดอยู่แล้วนะ
ใช่
อาร์มอะไรก็เบิกใหม่
ใช่อามาต้อง
ชิ้นดำก็เบิกใหม่ มันไม่จำเป็นต้องซื้อของดีแต่แบบเราลืมดูโครงตรงนี้ไง
ใช่ใช่
เซ็งเลยว่ะ โครงลืมดูนะ
ใช่
มันจะเป็นอะไรวะเพื่อนฝากเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าโครงขาดตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้แต่เดี๋ยวก็อาจจะเชื่อมปากไปนะครับถ้าเกิดว่าตอนเราทำสีโครงใหม่ๆเครื่องเนี่ยสตาร์ททีเดียวติดแล้วก็เงียบมากแต่พวกหน้าไม้ไรเนี่ยมันเหมือนกับรถลุยสวนลุยฝน
รถแบบรถใช้งานไง
มันเหมือนรถลุยสวนลุยฝนเลยมา ดูครับผมเสียงเครื่องนะก็รู้สึกว่าจะดังสะพานโซ่ราวลิ้นใช่ไหม
ใช่ดังโซ่ลาลิ้น
เงียบนะ
ใช่
โดยรวมคือเงียบถามว่าขับใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร เบรกหน้ามันไม่มีแล้วก็ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะ เป็นไงได้ไหม
ใช่
ทรงบอกคือเปล่านี่ดูทรง นี่ไอแดงลูกพ่อ
เคยได้ยินเปล่าข้างนอกสนิมข้างในสนามอ่ะ
สนิมทั้งคู่เลยไม่ใช่สนามแล้วโอ้โห แต่เครื่องเนี่ยหลักๆคือเครื่องมันเงียบดีนะครับก็ค่อนข้างจะโอเคเลยส่วนมันเป็นซื้อมาทำคู่อะไรก็แต่อาจจะไม่ใช่คู่เป็นสีนะ
ใช่ แฝดคนละฝา
แฝดคนละฝาส่วนผมมาฝาคนละแฝด โอเคครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆว่าทรงตรอหรือว่าทรงใช้งานไอ้ทรงแว้นดีส่วนตัวผมว่าผมอยากได้ทรงใช้งานนะก็คือเป็นทรงตรอหล่อๆเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนใหม่หมดไวๆนี้แต่ผมขอขับสภาพนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆเท่ไหม ฮะสภาพนี้เท่ไหม
<laughs> ไม่เอา
ทำไมไม่เท่อะ
เดี๋ยวให้เฟิร์นขี่ไปตลาดไง
นี่ขี่ตลาดได้นะแต่บอกเลยว่ามันพวกเมกอะไรเนี่ยดูผมดูรู้เลยผมไม่ต้องติดตามเยอะเลยมันเป็นรถใช้งานนะครับเป็นรถเข้าสวนอะไรอย่างเงี้ยแต่เมกหน้าก็ควรจะต้องมีนะ ผมบอกเลยนะ เป็นไงเดี๋ยวทำคู่เอาสีอะไร
สีเขียว
สีเขียว
ทำแล้วก็จอดไปในบ้าน
บังเอ้ยอันนี้มันหัวเถิกนะมันไม่ใช่บังลมนะ
เขียวไว้นี่ไงอ่ะเขียวคล้ายๆเขียวแมงทับอ่ะ
เออก็สีเขียว แล้วสีฟ้า
ที่ว่าเขียวแบบที่ว่าซื้อที่ว่าเป็นชุดสีคันเนี้ย ชุดสีอันเก่าอ่ะ
ถ้าชุดสีก็เอามาใส่นี้แล้วเอาแดงไปเลยนี้ แล้วก็มาใส่ในคันนี้ โอเค สีอะไรนะสีเขียวเหรอ
สีเขียว
สีเขียวแบบรถโก๋นิวใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เขียวนั้น
ใช่เพราะว่าหัวเธอกับมันคนละเขียวกันไอ้ที่ว่าเขียวที่เฟิร์นหมายถึงผมว่าเป็นเขียวบังลมแน่เลยนะครับเป็น
อันนั้นมันเขียวมะนาว
ใช่
เขียวของใช่เป็นเขียวของรถโก๋นิวเพราะว่าสวยมากคันนั้นนะแต่ถ้าสั่งเขียวนั้นมันก็สั่งได้แต่เราก็ค่อยว่ากันว่าจะเอาสีอะไรสีเขียวใช่ไหม ล้อสีอะไร
ยังไม่คิด ยังไม่รู้เลย
คิดป่ะไม่รู้อะให้รู้สั่งมาแล้ว
ที่รู้ว่าสั่งมาหมดแล้วจอดขาย
สีทองเหรอ
สีม่วง
สีม่วง
สีบอน สีบอนเลยคือใช้แบบคีนๆเดิมๆเลยสีบอนอะจบสุดแล้ว เป็นไงว่าแต่เราลืมเช็คตรงโครงนี้ตรงเดียวนะครับแต่เราไม่รู้ว่าโครงตรงอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็ลองเกะแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะ
ใช่ใช่ ใช่
ไปดูเฟิร์นสตาร์ทคันนี้ครับนี่ผมสอนวิธีสตาร์ทแล้วใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็ลุนถอยหลังครับ แล้วก็พอใส่สุดปุ๊บก็ใส่เกียร์ว่างครับดูครับผมรถคันนี้ลูกโตนะสตาร์ททีเดียวติดเลย
อ่ะ เปิดกุญแจยังเปิดกุญแจยัง
หมดแล้ว
อะไรอะเอาไหมใส่เกียร์หนึ่งไหม
โอ้
มันตัดง่ายนะ เออแล้วก็ไปเกียร์ว่าง
อะไรวะ ทำอะไร อะไรอะเอาไหมดู
นะ
ดิ เฮ้ออะไรของมันเฮ้อ โอ้โห ไปก็เดี๋ยวเราต่อคันนี้แล้วกันไวๆนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะจัดให้เต็มระบบแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งมาด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและใครว่ายังไงก็ ขอมาแล้วกูว่าโดนด่าแน่เลยเรื่องโครงเนี่ยโอ้โห ลืมดูด้วยคือแบบเอาสภาพไหนสภาพนั้นคือผมเอาได้หมดผมขอแค่เน้นราคาถูกไงไม่ได้ดูโอ้ อุ้ยไม่ล้มว่ะอ๋อที่ปิดฝาครับเพื่อนๆเราเล่น
<laughs>
แล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ